จากครั้งที่ผ่านมานะครับเราได้คุยกันนะครับ ทุกท่านได้ทราบไปแล้วนะครับ ถึงความเป็นมาของสมาคมเทคโนโลยีสุรนารี นะครับ ครั้งนี้ผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมของสมาคมที่เป็นไปตามพันธกิจ สร้างพี่น้องแสดทองสัมพันธ์นะครับ เราสร้างความสามัคคีของพี่น้องแสดทองนะครับ โดยการผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านการกีฬา กีฬาแสดทองสัมพันธ์ครั้งที่1นะครับ เราได้นำน้องๆและพี่ๆนะครับ เข้ามาจัดกิจกรรมกีฬาด้วยกันนะครับ โดยน้องๆแข่งขันกีฬา ส่วนพี่ๆก็มาให้กำลังใจนะครับ พร้อมถึงสนับสนุน เราจะเห็นภาพของการเชื่อมโยงกันและกัน โดยใช้การกีฬา นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมีการ ใช้กิจกรรมพบปะสังสรรค์ของศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า งานคืนสู่เหย้าทั้งในระดับของสาขาวิชาและระดับจังหวัดนะครับ เรามีการร่วมและสนับสนุนไปในหลาย ๆ กิจกรรม เรานะครับก็ยังมีการส่งเสริมกิจกรรมทางธุรกิจนะครับ SUT Connection ซึ่งนำศิษย์เก่าที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะครับ เข้ามารวมตัวกันเพื่อจะได้สร้างโอกาสส่งเสริมธุรกิจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้นะครับเราก็มีการจัดตั้งกลุ่ม SUTA Marketplace ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีการนำผลิตภัณฑ์หรือบริการของศิษย์เก่าเข้ามาประชาสัมพันธ์เพื่อขายแล้วก็กระตุ้นการซื้อเกิดการเติบโตทางธุรกิจนะครับ นอกจากสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ก็ยังมีการส่งเสริมกิจกรรมของน้องๆศิษย์ปัจจุบันนะในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่ากิจกรรมของการ สร้างความสัมพันธ์ ในเรื่องของการใช้ความสามารถ หรือว่าเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคม นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมการสร้างความสัมพันธ์ของพี่น้องแสดทองนะครับ เรายังคงเดินหน้าสร้างพลังสามัคคีนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปเพื่อให้สังคมของชาวแสดทองสังคมของมทส มีความเติบโตเข้มแข็งในอนาคต ครับ